ตะลุยกินยับงานกาชาดและงานปีใหม่จังหวัดอุบลราชธานีงานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มกราคม สองห้าหกแปดเพิ่งเคยมาปีแรกฝากเนื้อฝากตัวกับชาวอุบลด้วยนะคะเลยว่าของกินของขายมากันจัดเต็มจนจบคลิปแล้วนับทานเม้นมาบอกหน่อยนะว่าพลอยกินไปทั้งหมดกี่ร้านมาเริ่มกันที่ร้านแรกร้านนี้สังเกตง่ายๆเขียวทั้งร้านไมโลรถโรงเรียนภูเขาไฟบายจ้าจ๋าบอกเลยว่าร้านนี้เขาขนเมนูเกี่ยวกับไมโลมาเพียบแต่เมนูที่ฮิตตลอดกาลก็คือสเลอร์ปี้ลาวา
พลอย บอก ใครดู แรก มัน เทียบ บอก
เลยว่าเขาทำมาได้รสชาติเจ้มจนกินเพลินสุดๆต่อกันที่ร้านนิดละดีห่อหมกทะเลย่างบอกเลยว่าห่อหมกที่ร้านนี้เขาย่างกันสดใหม่ที่หน้างานที่พลอย
ไป บ้าง นัน
love สุดก็จะเป็นหน้ากั้งแล้วก็หน้าไข่ปลาเรียวเซียวห่อหมกที่ร้านเขาจะใช้เป็นกะทิสดเนื้อเนียนนุ่มได้กินคู่กับไข่ต้มยางมะตูมแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะบอกเลยโคตรฟินต่อกันที่ร้านของแซ่บกันบ้างแม่ยำหอยนางรมร้านสีฟ้าร้านเขาเนี่ยจะอยู่หน้าเวทีกาชาดเลยแกนร้านเขาหอยใหญ่ไม่เมือกไม่คาวสั่งให้เขายำพร้อมทานที่หน้าร้านทุกคนดูดิเจียวคือตักกันให้ไม่อั้นแบบนี้เลยนะบอกเลยว่ารสชาติแซ่บครบรสตัวใหญ่ไม่เมือกไม่คาวสมชื่อเขาจริงๆต่อกันที่ร้านนี้หาของหวานดับความแซ่บซีสักหน่อยร้านนี้จะตั้งอยู่ตรงทางเข้าเลยนะคะแล้วทุกคนดูขนมเบื้องร้านเขาให้ครีมมาฉ่ำมากพลอยจัดมาหนึ่งครีมไม่เลี่ยนนะคะกินคู่กับตัวแป้งเนี่ยเข้ากันต่อกันที่ร้านหอยทอดร้านนี้เริ่มต้นที่ราคา
เอ้า แล้วยิ่ง ไป เจ้า สโล พลอย แล้ว หอม บอก หอย ไป ขอ ร้าน แล้ว ให้ ตัว ไป รัด
สามสิบ บาทนี้พลอยจัดเป็นรวมทะเลมานะคะห่อนี้ราคา
วัน
ห้าสิบ บาทหอยทอดของเขากรอบกินคู่กับน้ำจิ้มโคตรลงตัวไปจัดของแซ่บกันต่อที่ร้านเจส้มร้านสีส้มเขาจะยำกันสดใหม่ตามออเดอร์นี้พลอยสั่งเป็นยำยกร้านมาหนึ่งบนเขาก็
แปง แวะ ร้าน วัน ดัน
top ด้วยไข่ปูและไข่แมงดาจุกๆแบบนี้เลยนะบอกเลยว่ารสชาติแซ่บซีดครบรสจริงๆมีคุกไก่ฉีกทีเคร้านสีส้มเจ้าดังเขาก็มานะคะร้านเขาจะมีทั้งรสดั้งเดิมแล้วก็รสแซ่บขอจัดเป็นรสดั้งเดิมมาหนึ่งกล่องอีทอย่าลืมโรยหน้าด้วยน้ำพริกกากหมูแบบนี้ด้วยนะคะมีคุกไก่ฉีกร้านนี้รสชาติเข้มข้นลงตัวได้กินคู่กับน้ำพริกกากหมูของเขาโคตรเข้ากันชีสยืดต้องแวะมาร้านโอป้าสิบวอนเหรียญที่ร้านเขามีให้เราเลือกหลายรสชาตินี้พลอยจัดชีสล้วน
คะ ร้าน ที่ พลอย ก่อน คะ ยิง สาย ขนม วัน
original มาหนึ่งนะคะบอกเลยว่าชีสร้านเขาเนี่ยยืดสุดเอื้อมมือจริงๆเสร็จแล้วก็อย่าลืม
บอก ยืด
eat ตามด้วยข้างกันก็จะเป็นร้านไก่ทอดร้านนี้ก็จะเริ่มต้นที่ราคา
ข้าง รัด
ห้า บาทไปจนถึง สิบห้า บาทนี้พลอยจัดเป็นไก่ทอดกรอบมาสามชิ้นราคาก็จะอยู่ที่ชิ้นละสิบ
วัน รัก
บาทเลยว่าตัวแป้งของเขากรอบเนื้อไก่คือนุ่ม
บอก ไปเจอ
ร้านดังร้านนี้ก็ต้องแวะชิมสักหน่อยเป็นแซลมอนดองมาหนึ่งกล่องบอกเลยว่างานนี้แซลมอนของเขาคือหั่นมาชิ้นใหญ่มากและยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าแบบนี้นะคะได้คำเดียวว่าโคตรนัวไปจัดกันต่อที่ร้านเจ๊หนึ่งปิ้งจิ้มแจ่วร้านนี้จะมีทั้งหมูและเนื้อไม้ละสิบบาทเท่านั้นร้านเขาก็คือมีบุฟเฟ่ผักที่หยิบได้ไม่อั้นบอกเลยว่าตัวน้ำแจ่วของเขาเนี่ยคือเจ้มจนกินคู่กับเนื้อแบบนี้คือโคตรฟินนี้เจ้าแม่สามร้านดังก็มานะคะ
จัด แล้ว และ บอก แวะ ร้าน และ บอก ได้ งาน
ร้านกะละแมแม่เกดมีทั้งขนมหม้อแกงแล้วก็กะละแมตัวเด็ดขนมหม้อแกงเขาก็มีสองรสใหม่มีทั้งชาไทยและโอวัลตินมาครบหม้อแกงชาไทยคือเจ้มจนเนื้อนุ่มละมุนละลายในปากเลยข้างข้างกันก็จะเป็นร้านปังเวอร์แม่แอมที่พลอย
ที่ เนื้อ ข้าง ไส้
love เวอร์สุดก็จะเป็นไส้ชาไทยลาวาไส้ของเขาหวานกำลังดีขนมปังก็คือนุ่มละมุนมาก
ตัว ตัว เดิน
ข้ามไปสองก้าวก็จะไปเจอร้านข้าวเกรียบเฮเดแม่จูนร้านแม่จูนเนี่ยเขาจะมีให้ชิมฟรีก่อนซื้อด้วยนะคะข้าวเกรียบของเขาก็จะมีความบางกรอบที่พลอยติดใจที่สุดก็จะเป็นรสเฮเดนะคะจัดมาทั้งหมดหนึ่งเซตใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะพลอยก็เดินไปเจอกับร้านนี้ร้านไส้กรอกอีสานย่างลูกละหนึ่งบาทบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะลูกละหนึ่งบาทเนี่ยหากินยากมากแล้วเพิ่งรู้ว่าที่อุบลไส้กรอกอีสานเขากินคู่กับน้ำจิ้มเลยว่าไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆได้กินคู่กับน้ำจิ้มหวานๆตัดกันเนี่ยโคตรลงตัวน้ำลำไยสดเจ้านี้คุณป้าที่เป็นแม่ค้า
รัน รถ ก็ แล้ว เป็น บอก แล้ว บอก น้
entertain เก่งเวอร์ป้าบอกว่ามีหลายราคามากๆวันนี้พลอยจัดเป็นแก้วเล็กมาสามสิบบาทตรงเนื้อลำไยคือสดกรอบกินโคตรเพลินทุเรียน
คุณ ชอบ สาย
lover เขารู้กันถ้าเดินผ่านร้านแบบนี้ก็ต้องจัดร้านนี้มีทั้งแบบเป็นลูกแล้วก็ขายแบบเป็นแพ็คนะคะพลอยจัดเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในมาหนึ่งแพ็คเนื้อทุเรียนร้านเขากรอบหวานกำลังดีกองเริ่มสะกิดแล้วว่าห้ามกินหมดพูนะต่อกันที่ร้านโคตรเกี๊ยวร้านสีส้มนี้เขาจะมีทั้งเกี๊ยวทรงเครื่องแล้วก็ทอดมันกุ้งพลอยจัดทอดมันกุ้งถ้วยเล็กมาหนึ่งเลยว่ากรอบนอกนุ่มในยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะโคตรลงตัวต่อกันที่ร้านนี้เมนูขวัญใจเด็กๆพลอยจัดเป็นถังหูลู่รวมรสมาหนึ่งไม้ร้านนี้เขาแปะกระดาษกินได้มาให้แล้วด้วยนะสตรอเบอรี่ร้านเขาหวานฉ่ำน้ำตาลก็คือกรอบมาก
รัก ตาก มา ร้าน พลอย บอก มา แล้ว จะ
ก่อนไปต่อขอจัดเป็นโค้กถังเย็นๆสักหนึ่งแก้วของใช้ต่างๆเสื้อผ้ากระเป๋าก็มีครบ
พวก
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนปาโป่งจับรางวัลเสี่ยงโชคทั้งโซนเลยนะคะคิดว่าเราฝีมือไม่ดีหนีไปโซนเครื่องเล่นดีกว่าโซนเครื่องเล่นก็คือมาครบบอกเลยว่างานนี้ของเล่นเยอะมากจัดที่บริเวณศาลากลางหลังใหม่จังหวัดอุบลราชธานีจอดรถจอดได้รอบๆงานเลยนะคะใครดูจนจบคลิปแล้วนับทันอย่าลืมเม้นต์มาบอกพลอยด้วยนะว่าพลอยกินไปทั้งหมดกี่ร้านวันนี้พลอยไปแล้วค่ะบาย
แต่ กว่า งาน ที่ คะ ส่วน